ดูสภาพคุณแม่นะครับ โอ้โห ดูกางเกงนะครับ ดูเสื้อนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้นะคะน้องนิกก็ เอ่อรับหน้าที่อาบน้ำให้กับลูกๆนะคะ พอดีวันนี้เอ่อมันไม่ค่อยมีแดดนะคะพี่ๆ แต่ว่ามันอบอ้าวนะคะ ก็เลยทำความสะอาดบ้านให้ลูกเสร็จก็เลยฉีดน้ำอาบน้ำให้ลูกนะคะ ให้เขาผ่อนคลายเล่นโคลนในบ้านนะคะ เล่นกับพ่อแสนนะคะ แต่อ้วนถือกล้องแบบว่า <laughs> ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะ นะคะ ฉีดไปเขาก็เล่นไอ้เขาใช้ขาข้างหน้าเขาขุดหลุมนะคะ เผื่อหลายๆท่านสงสัย เอ๊ะ น้องนี่เขาเป็นอะไรตรงนั้นหรือเปล่า เขาขุดหลุมนะคะ เขาใช้ เอ่อ เล็บเขาช่วยขุดดินขึ้นมานะคะ เพื่อให้เป็นโคลนอุดเนอะ <laughs> ก็คือจบคลิปนี้นะคะ พี่ๆ เสื้อนี้กับกางเกงนี้ก็คือต้องแช่ประมาณสองวันนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าแม่หรือลูกนะคะ ที่อาบน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเสริมพัฒนาการเขาไปนะคะ ให้พ่อแสนสุขเขาได้นั่นไง <laughs> ให้พ่อแสนสุขเขาได้เล่นกับลูกด้วย แบบกิจกรรมร่วมกันนะคะ พี่ๆ ช่วงนี้หนูไม่ค่อยกล้าพาลูกออกไปไหนเลยนะคะ ด้วย เอ่อ สถานการณ์โควิดด้วย แล้วก็ด้วยสภาพอากาศที่แบบ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะคะ ดูค่ะ พี่ๆ ดูชุดน้องนิกนะคะ ตาแป๋วแบบว่า อืม นั่นแหละนะคะ <laughs> แม่ใส่กางเกงสีสันสดใสเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวหนูเติมสีให้อีกทีนึงนะคะ พี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าลูกแฮปปี้ ลูกมีความสุขเราก็เต็มที่กับเขานะคะ ฉีดให้เขามีความสุขเลยค่ะ เขากำลังมีความสุขก็ไม่หยุดนะคะ เปื้อนก็ไม่เป็นไรนะคะ ซักได้นะคะ <laughs> ขอแค่ลูกๆมีความสุขนะคะ พี่ๆดูท้องฟ้านะคะ มันจะแบบ ออกครึ้มๆหน่อยอะค่ะ แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่เหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ออกครึ้มๆหน่อยอะค่ะ พี่ๆ บรรยากาศก็ถือว่าดีเลยนะคะ นี่ ไม่อยากมา อยากมาก่อกวนแม่แล้วนะคะนั่น <laughs> เนี่ยค่ะ เห็นเขาเล่นเข้าปากเราก็ เอ่อ ฉีดตรงปากให้เขาด้วยนะคะ ฉีดบริเวณ เอ่อ รอบดวงตานะคะ แต่ แต่จะไม่ฉีดเข้าไปในดวงตานะคะ จะฉีดรอบๆให้ เอ่อ ดินโคลนไหลลงมานะคะ ไม่เข้าตาเขาแน่นอนนะคะ พี่ๆ เขาจะรู้จังหวะแบบว่า หลับตาลืมตาเวลาเขาจะ เอ่อ โยนดิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะรู้ว่าเวลาไหนต้องหลับตา เวลาไหนต้องลืมตานะคะ เขารู้นะคะ แล้วเวลาไหนที่เราฉีดน้ำให้เขา เขาก็จะรู้ว่า น้ำกำลังจะไหลลงแล้ว หลับตา หรือว่าเขาจะเอางวงน้อยๆเข้าถูหน่อยนึงเงี้ยค่ะ พอเราสังเกตเห็นแล้วก็เออ ดูว่าเออต้องฉีดน้ำช่วยไหม หรือว่าต้องเอ่อเอามือช่วยเช็ดออกนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ เขาก็ดูแลตัวเองได้นะคะ ก็รู้ว่า เอ่อ ทำยังไงให้ไม่เข้าตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือลูกอะพยายามอยากเล่นกับพ่อแสนมากนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่พ่อก็ <laughs> อารมณ์ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ในวันนี้นะคะ ก็เลย เอ่อ หันหลังให้ลูกนิดหน่อยนะคะ <laughs> อารมณ์ไม่ค่อยสู้ดีด้วยนะคะ ตกมันน้ำมันเนี่ยไม่ไหลออกทางขมับหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าไหลออกทางอวัยวะนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้อารมณ์ตึงๆมากหน่อยนะคะ พี่ๆนะคะ หนูก็พยายามหากิจกรรมที่พ่อแสนเขาสามารถรีแลกซ์กับลูกได้ด้วยนะคะ รีแลกซ์ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำได้ที่สุดแล้วก็คือให้เขาเล่นด้วยกันในบ้านนะคะ เพราะว่าพ่อแสนก็ยังพาออกไปไหนไม่ได้นะคะ อืม พอแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ พอนี่เดินออกไปแหม สงสัยเขารอเราออกไปนะคะ เข้ามาหาลูกเขาเลย <laughs> นะคะ ตาแป๋วอ้วนมากนะคะ พี่ๆดูพุงสิคะ โอ้โห พุงแบบ อื้อหือ <laughs> คือช่วงหลังเขาเต็มเลยนะคะ ช่วง เอ่อ กระดูกสันหลังนะคะ มาแรกๆเนี่ย เป็นแบบบุ๋มลงเลยนะคะ แบบ เอ่อ น้องผอมเนาะ พี่ๆขาตอนมาแรกๆนะคะ นี่พออยู่กับเราได้ยังไม่ถึงหนึ่งปีก็เห็นถึงพัฒนาการอย่าง อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ดูเลยค่ะพี่ๆ แต่พ่อแสนก็ผอมลงจากตอนที่น้องนิกพามาอยู่ที่บ้านนี้แรกๆอยู่นะคะ ด้วยอาการตกมันนะคะ พี่ๆที่หนักหน่วงทุกวันเลยนะคะ พ่อก็จะกินหญ้าเท่าที่พอที่พ่ออิ่มนะคะ ไม่ได้กินแบบว่า โอ้ย กินอิ่มมาก <laughs> กินอิ่มไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ดูค่ะ พอเล่นแล้วก็จะเริ่มคันๆนะคะ ที่เขายกหน้าขึ้นแบบนี้คือเขาเอาขนายเขาเคี้ยว เคี้ยวน้อยๆเขาอะค่ะ อ่า ไปถูกับ เอ่อ เสานะคะ เนี่ยค่ะ โรคเข่าอ่อนก็จะกำเริบอยากกลิ้งอยากเล่นอยากถูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆ นะคะ ดูพุงสิคะ <laughs> ตุตะมากนะคะ นี่เวลาเขาผ่อนคลายเวลาเขารีแลกซ์เราก็จะให้เขาแบบว่าผ่อนคลายไปแบบสุดๆไปเลยนะคะ อ่า ให้เขาแฮปปี้สุดๆไปเลยจ้า อ่ะ มาต่อกันนะคะ พี่ๆ ดูค่ะ ตอนนี้ก็ทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ ที่แฮปปี้ ไม่ใช่แค่ลูกที่แฮปปี้นะคะ พ่อก็ร่วมด้วยดูค่ะ ดูพ่อเกาขา <laughs> ก็เล่นโคลนเนี่ยก็จะช่วยเสริมทักษะเสริมพัฒนาการนะคะ ทำให้น้องช้างอ้วนขึ้นเร็วด้วยนะคะ พี่ๆ แล้วก็ เอ่อ อะไรช่วงกลางค่ำกลางคืนที่แบบว่าถ้ามี เอ่อ มดแมลงกัดต่อยก็จะช่วยได้อยู่นะคะ อืม ทำให้น้องช้างเย็นตัวนานในอากาศที่ร้อนๆนะคะ มีโคลนอยู่ในลำตัวเนาะ นี่แหละค่ะ ดูตาแป๋วค่ะ สุดๆไปเลยจ้า ที่บ้านเราก็มีความสุขได้นะคะพี่ๆ นี่ ขอแค่เล่นกับคนที่เราถูกใจอย่างเช่นพ่อแสนสุขนะคะ นะคะ เราก็จะไม่ได้ฉีดให้มันเละแบบว่าโอ้น้องนอนตอนเย็นไม่ได้ กินหญ้าก็เปื้อนอะไรไม่นะคะ พี่ๆเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะเริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ ดินนะคะ ยี่สิบสามสิบ นาทีก็จะเริ่มแบบแข็งตัวเริ่มจะปกติแล้วนะคะ จะฉีดพอแต่เปียกๆให้เขาได้ผ่อนคลายนะคะ เนาะค่ะ เล่นไปด้วยตาก็แป๋วๆไปด้วยนะคะ <laughs> นาง happy นะคะ พี่ๆนาง happy นางแบบ นางได้ผ่อนคลายนะคะ อืม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกไปไหน แต่ก็เออเราก็พยายามหากิจกรรมที่ให้เขาไม่ตึงไม่เครียดไม่ยืนอยู่เฉยๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในบ้านเนาะ หาวิธีผ่อนคลายให้เขาได้รีแลกซ์ยืดเส้นยืดสายนะคะ ก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนาะพี่ๆค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันนะคะ หนูก็ ดูค่ะ <laughs> สภาพน้องนิกนะคะ พี่ๆอีกทีหนึ่ง ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ หนูก็ไม่อยากแบบว่า พาลูกออกไปไหนเลยนะคะ คือพาไปตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยก็ไม่ได้เดินไปไกลนะคะ พี่ๆเดินให้แต่ลูกแบบ คุ้นชินหน่อยนะคะเนาะ แบบว่าถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งน้องนิกหรือว่าลุงอ้วน เอ่อ ถ้าได้รับเชื้อมานะคะ ถ้าติดเชื้อมานี่โอ้ย ลูกๆนี่ไม่รู้จะอยู่ยังไงเลยนะคะ พี่ๆ ก็เลือกได้ก็จะขอเซฟไว้ดีที่สุดเลยนะคะเนาะ พี่ๆอดใจรอคลิป เอ่อ นอกบ้านอีกสักพักหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวไว้ให้เจ้าโควิดหายไป เดี๋ยวเราเจอกันแบบจัดเต็มแน่นอนนะคะ อ่า นี่มาดูตาแป๋วถูกันต่อจ้า ดูค่ะ <laughs> เออ นี่น้องเพิ่งอึไปนะคะ ก่อนถ่ายคลิปแป๊บเดียวเองนะคะ ฉีดน้ำปุ๊บ ก็พาลูกเล่นเลยนะคะ ดูค่ะ เต็มที่เขามากเลย พี่ๆสังเกตดูตรงดวงตานะคะ จะไม่ ไม่มีดินเข้าตานะคะ จะติดตรง เอ่อ ขอบตาบ้าง ขนตาบ้าง แต่จะไม่เข้าตาเขาแน่นอนนะคะ ถ้าเข้าตาเขา เขาจะพยายามเอา เอางวงเขาเนี่ย ถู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 รอบดวงตาแล้วนะคะ ดูค่ะ สุดเหวี่ยงไปเลยสิคะ <laughs> พี่ๆแซวกันว่า ช้างอะไรนะ หัวแล้วตัวเลยคอหายดูค่ะ ดูค่ะ ท่าประจำเขาค่ะ ชอบถอยมาหยอกน้องนิกนะคะ พี่ๆ แบบว่าอยากเล่นด้วยอะค่ะ อยากให้แม่จับ อยากให้แม่หยอก นะคะ นี่ก็มาลุยกันต่อนะคะ ถูกันต่อค่ะ ถูอยู่นี่แหละค่ะพี่ๆ แบบ บางทีอาจจะแบบคันเห็บคันเหา <laughs> คันเหานะคะ พี่ๆไม่มีเห็บนะคะ คันเหานะคะ อ่า คันเหา คันยุงที่แบบกัดเขาเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็รีแลกซ์กันไปในวันนี้นะคะ ก็เกาไปเลยสิจ๊ะ
อ้วนเดี๋ยวเขาจะให้ถ้าแสนสุขหายตกมาเขาจะให้ช่างมาทาสีให้ด้วย
เออ <laughs>
เสา
อ่ะ ดูค่ะ
ทาสีกันสนิมนะเนี่ยสนิมมันขึ้น
เดี๋ยวประมาณแบบว่าอีก ยี่สิบ นาที เดี๋ยวโคลนก็จะแห้งในตัวเขาเดี๋ยวเขาก็จะตัวขาวเลยนะคะ
กลวยนามาไปถูแล้วมันบาดนะกลัวสนิม
<laughs> เวลาถ่ายคลิปก็จะแบบ
อืม
อู้ ตาแป๋วตัวขาวตลอด เพราะว่า เขาเป็นช้างที่ไม่ชอบอากาศร้อนนะคะ ด้วย ด้วยที่เขาแบบว่าอยู่ เอ่อ ในสถานที่ที่อากาศหนาวมาด้วยก็มีส่วนเหมือนกันนะคะพี่ๆ แล้วอาจทำให้ มาอยู่ที่นี่แล้วไม่ ไม่ ไม่ค่อยชอบอากาศร้อนเท่าไหร่นะคะ ชอบเอาดินเอาอะไรมา ถูเนื้อถูตัวตลอดเลยนะคะ อืม
ไอ้เฮาเดอโบ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ตาแป๋วเขาได้ออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์ไปก่อนนะคะ น้องนิกไม่รู้เหมือนกันนะทำไมสีเป็นแบบนี้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตาแป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ